เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราห่างหายจากการทำคลิปที่เป็นแบบพาไปช้อปปิ้งหรือว่าทำรีวิวเสื้อผ้ามานานมากเนอะเพราะว่าคลิปแรกที่เราเจอกันเรื่องเสื้อผ้าคือคลิปที่ไปเจเจเลยใช่ไหมคือมันนานมากแล้วเว้ยวันนี้เราก็มีของที่จะมา unbox ให้ดูเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็เป็นแบบของที่สั่งจากแบบ Shein Shopee Lazada จาก IG อะไรอย่างเงี้ยอยู่ทางนี้เต็มไปหมด แต่ว่าก็คือจะเน้นเป็นแบบพวกเสื้อผ้าที่เป็นไอเทมช่วงแบบซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบใส่สบายๆ มีเครื่องประดับนิดหน่อยเนาะก็ประมาณ10 กว่าชิ้นได้ เดี๋ยวไป unbox กันเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ก่อนนะจ๊ะ ลุย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม unbox กันเลย แต่ว่าบางอันเนี่ยต้าก็คือแกะเช็คบ้างเนอะว่ามันครบหรือเปล่าอะไรยังไงเนอะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นราคาชื่อร้านแล้วก็แปะรูปไว้ให้ว่าแบบมันตรงปกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะดองนานแค่ไหนอาจจะได้ไปใส่แล้วหรือเปล่าอาจจะขึ้นรูปที่เราใส่มาไว้ให้ด้วยเนอะแบบ match กับอะไรดีอะไรอย่างนี้เนอะ มาเริ่มกันเลยที่เอาเป็นเครื่องประดับก่อนละกันเพราะว่าเครื่องประดับเนี่ยเราสั่งมาแค่ถุงนี้ถุงเดียวมันเหมือนสั่งจากจีนแหละชื่อร้านว่า Candy Jewelry คือร้านเนี้ยแบบ ถูกมากแล้วก็แพ็คมาให้ดีมากเว้ย มีทั้งหมด1 2
3 เยอะนะเนี่ย 4 5 6 6 ชิ้น
มีทั้งหมด6ชิ้นนะจ๊ะ เริ่มจากอันนี้ก่อน เป็นเหมือนสร้อยคือแบบเป็นคล้ายๆโชเกอร์ที่มันใส่คอตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็คือน่ารักใส่กับแบบชุดว่ายน้ำหรือว่าพวกเสื้อผ้าที่เป็นแบบโทนขาวไปเลยก็ได้ก็จะแบบ match ดี อันนี้ราคา23 บาทคือถูกมาก อันนี้แบบประทับใจ อันนี้จะเป็นแบบลายเงินเงินแล้วก็มีน้องน้องหน้ายิ้มอยู่นะสร้อยแต่ว่าสร้อยของจีนนะมันค่อนข้างจะแบบบาง คิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นักเนาะเป็นแบบเนี้ย เห็นปะวะ เป็นน้องหน้ายิ้ม ชึบคือก็มีความแบบน่ารักกรุบกรุบมันชื่อว่าเครื่องประดับแฟชั่นสตรีหน้ายิ้มสไตล์ฮิปฮอปเว้ยราคา11 บาทอันเนี้ยโอ้โหโคตรถูกเลย ต่อไปเป็นแหวนกันบ้างแต่คืออันนี้มันเป็นแหวนเงินเว้ยคือตอนที่เห็นในที่ตอนสั่งซื้ออะคือมันดูดีกว่านี้เว้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเป็นแหวนบางๆแบบเล็กมากๆ ซึ่งไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่แต่ว่าก็ถูกดี ในนี้เขาก็คือจะให้มาทั้งหมด5วง 5 วงเลยโถแต่บางมากเลยนะกล้องยังไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย เห็นป่าวะ ไม่โฟกัสด้วยซ้ำ คุณบางมากอะทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปไปแปะให้แล้วกันเนาะ ทั้งหมด5วงอันเนี้ย9 บาท9 บาทก็คือใส่ไปเถอะ อันนี้เป็นสร้อยแบบทองทองผีเสื้อ อันนี้ก็จะอลังการขึ้นมาหน่อยสายฝออะไรอย่างงี้ ลองเทียบคอให้ดูเนี่ย มันก็จะดูแบบอลังการมากๆเลย ราคาอยู่ที่ 28 บาท อันนี้คือ 28 บาท ก็ถูกอยู่ดี หาในไทยไม่ค่อยได้นอกจากสำเพ็งไอ้พวกเนี้ย ก็จะมีอันนี้เป็นสไตล์แบบ street เหมือนกัน ก็คือจะเป็นลายหัวใจ และเป็นโซ่ๆหน่อย อันนี้ก็คือแบบไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ย ใส่บ่อยแต่เคยเห็น นี่ใส่เสื้อสีดำทั้งตัวชุดดำทั้งตัวแล้วก็ใส่อันเนี้ยก็เข้าเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆจะลอง แล้วก็ลงรูปให้ดูดีกว่า อันนี้ดูแข็งแรงดีนะ ดูแบบไม่กิ๊กก๊อก อันนี้ราคาอยู่ที่ 21 บาท ก็คือแบบ ถูกมากร้านนี้คือให้ผ่านเลยจ้ะ มาค่ะ มาที่ร้านต่อไปเสื้อผ้ากันบ้างเนาะ ก็ อันนี้ละกันคือต้าแกะห่อแบบนี้ไว้แล้ว เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาเว้ย ชื่อร้านว่าชูช็อปอะไรสักอย่างนึงคือเนี้ยเป็นเสื้อผ้าสไตล์ร้านนี้เขาจะแบบสไตล์เกาหลีมาก แบบไปคาเฟ่ไปเรียนไปทำงานอะไรเงี้ย คือร้านนี้น่ารักมาก สั่งมารอบที่2แหละ ว่ารอบเนี้ยก็คือสั่งแบบเป็นกระโปรงแบบนี้มา สีเขียว อันนี้คือแผนว่าจะใส่ไปแบบคาเฟ่จริงจังมาก เป็นกระโปรงสีเขียวแบบน่ารักมาก เป็น ประมาณนี้ เนี่ย น่ารักมาก ใส่กับแบบพวก เสื้อที่มันเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวๆสีครีมใส่ปล่อยๆอะไรเงี้ย คือแบบ เลิศ ตก 290 บาท ก็ไม่ได้แพง น่าจะใส่ได้นานอยู่ ใส่ได้แบบหลายโอกาสอะไรเงี้ย ต่อมาเป็นร้านนี้สั่งบ่อยมาก คือ love เสื้อผ้ามาก เพราะว่าร้านนี้เขาจะเป็นเสื้อผ้าแบบสไตล์เก่าหน่อยๆ แล้วก็ใส่ง่ายใส่แบบเป็น everyday look ได้แบบง่ายๆเลยเว้ย ซึ่งอันนี้ต้าสั่งเป็นกางเกงมา กางเกงขาสั้นที่เขาเรียกกันว่ากางเกงทรงลุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ต้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทรงลุง มันก็น่ารักดีจะเรียกลุงทำเพื่อ อะไรแบบนี้ใส่แบบว่าถ้าเป็นต้าเองอาจจะใส่กับเสื้อยืด ใส่กับตัวเนี้ยก็ยังเข้า เพราะมัน match ครีมได้ แล้วก็หรือว่าจะใส่เป็นพวกแบบกับเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็น่ารักเว้ย ใส่ง่ายมาก อันนี้คือใส่ไปไหนก็ได้ แล้วมันแบบไม่ได้สั้นจนน่าเกลียดอะเราสามารถใส่ไปเจอผู้ใหญ่ หรือว่าเราก็ใส่ไปแบบไปทำธุระข้างนอกได้นี่คือเลิศมาก ใส่กับผ้าใบก็ได้ หรือว่าใส่กับเท้ารัดส้นอะไรเงี้ย ก็คือน่ารักมาก เกาหลีมาก ราคาประมาณ 250 บาท แต่ว่าลอง follow IG เขาคือเขาก็จะมีโปรแบบเรื่อยๆ โปรส่งฟรีลดราคาจับเซ็ตลดราคาอะไรเงี้ย คือจะมีเยอะมาก ลองเข้าไปดูได้ ต่อมานะคะก็ก่อนว่าอันเนี้ยตั้งใจว่าจะซื้อไปใส่ที่กระบี่ เพราะว่ามีทริปไปกระบี่เมื่อต้นเดือนที่แล้ว แต่ว่า มันมาไม่ทันเลย แล้วก็เราก็เลยแบบไม่ได้เอาไปใส่อะไรอย่างงี้ เป็นเสื้อ กล้าม เป็นเสื้อแบบสายเดี่ยว ซื้อมา2สี ตัวแรกก็คือแบบจิ๋วมาก ตัวนี้น่าจะราคาประมาณ40 กว่าบาทอะไรเงี้ยไม่เกิน50 บาท เป็นเสื้อกล้ามแบบเสื้อเด็ก เสื้อหมาเสื้อเด็ก ก็คือน่าจะลอยมาก คือแค่ทาบก็คือแบบสั้นมากเว้ยเราว่าเนี่ยควรใส่กับขายาวหรือกระโปรงยาวๆไปเลยแล้วก็มีเสื้อคลุมอะไรเงี้ยน่าจะดูแบบโอเค ไม่ได้โป๊แบบน่าเกลียดมากเนอะอันนี้ ก็เป็นแบบมันจะเป็นบ่าคู่ๆ คือเราก็ไม่เคยใส่ทรงนี้เหมือนกันเว้ยแต่อะไรไม่รู้มันเป็นยังไง แต่ก็น่าจะน่ารัก ตอนแรก plan ไว้ว่าตัวเนี้ยจะใส่กับบิกินี่ข้างล่าง แต่ว่าก็มาไม่ทัน ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไปใส่กับ กางเกงร้านอามิตี้ตัวเมื่อกี้ อันเนี้ยก็คือใส่ match กันได้เลย เข้าเลย น่ารัก แล้วก็มีเครื่องประดับนิดหน่อยหรือมีแบบหูห่วงอะไรเงี้ยที่เป็นสีทองๆก็ดูแบบแพงขึ้นเนอะตัวนี้ก็เหมือนจะไม่แพงราคาแบบไม่เกิน100อะไรเงี้ยเออน่ารักมากมาถึงร้านนี้กันบ้าง คือเป็นร้านในตำนานที่แบบว่าน้อยคนจะไม่รู้จักถ้าสมมติว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้าใน IG อะไรอย่างงี้เนาะนี่คือร้านเมาดอกไม้ค่ะ ซึ่ง จะบอกว่าร้านเนี้ยเราซื้อแล้วสั่งมานานแบบนานมากแล้ว แล้วทีนี้หายไปหายแบบไร้ร่องรอย แล้วก็เพิ่งเจอเมื่อวันก่อนก็เลยเอามารวม น่าจะซื้อมาประมาณแบบครึ่งปีที่แล้วเว้ย ปกติร้านพี่เมาอ่ะก็คือจะดังเรื่องแบบกางเกงยีนเขาออกคอลเลกชันที่มันเป็น เสื้อยืดมาตั้งก็เลยสั่งมา ก็คือน่ารักมาก อะไรแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู ส่วนใหญ่ร้านเขาว่าจะเป็นไซส์แบบ free size ซึ่งก็จะเน้นตัวใหญ่เนาะอะไรแบบนี้ ใส่กับกางเกงยีนก็ได้โหแต่ใหญ่มากเลยอะ ใส่เป็นเสื้อนอนได้เลย เฮ้ยแต่ลายเขาน่ารักมีความแบบวินเทจเนาะใส่กางเกงยีนร้านเขาก็คือเป๊ะมาก ความพิเศษของเสื้อตัวเนี้ยมันก็คือเห็นปะ มันจะมีบอกว่ารุ่นที่เท่าไหร่พศอะไร แล้วก็เนี่ยคือครั้งที่หนึ่งคือแบบ special มากหมดแล้วหมดเลย เราก็คือได้มานะจ๊ะ แต่ว่าจำราคาไม่ได้จริงๆน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณแบบ400-500อะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิด ถ้าถามว่าราคาสูงไหมก็คือสูง แต่ว่าด้วยความที่ตาซื้อพี่เมาตั้งแต่แบบมากแล้วต้องมีต้องเก็บสักนิดอะไรอย่างนี้ อ่ะให้ดูชัดๆ ร้านต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่โด่งดังใน IG มาก นี่คือร้านคิดดินะคะ
เหมือนอยากเป็น
เขาเรียกว่าอะไรเสื้อ knitting ปะเรียก knitting มาวะไม่แน่ใจ เป็นแบบนี้คือส่วนใหญ่ที่เห็นเขาใส่กัน เขาก็จะใส่กับช่วงหน้าร้อนใช่ไหมก็จะเป็นแบบใส่กับบิกินี่อะไรอย่างเงี้ย แต่แพนต้าว่าน่าจะใส่กับขาสั้น แล้วก็ข้างในเป็นแบบว่า sport bra อะไรเงี้ย ตัวนี้ราคา 690 บาท ก็คุ้มค่าดี ต่อมานะคะเป็นร้าน Oh My Basic Collective คืออันเนี้ยเป็นต้าเลือกเป็นเสื้อกล้ามมา เสื้อกล้ามสีดำ มีสติกเกอร์แบรนด์ที่หน้า แล้วก็ข้างในอ่ะใส่ถุงแบบดีมาก แพ็กเกจดี เป็นเสื้อกล้ามแบบว่าเว้าแขนสูงๆหน่อย น่าจะเอวลอยนิดนึงด้วยมั้ง ใส่กับกางเกงยีนหรือแบบกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยก็คือได้ summer ได้อยู่แล้วก็ใส่ไปคาเฟ่ใส่กางเกงยีนอะไรเงี้ย เลิศเลยราคาที่ 490 บาท อันนี้เป็นกระเป๋า Close Sep Official BAK เขามีสติกเกอร์มาให้ด้วย น่ารักมาก น้องวัว เป็นทรงแบบว่าสะพายข้าง น่ารักน่ารัก เล็กๆ จิ๋วๆ ใส่แบบของน้อยๆ อะไรเงี้ยเหมาะ คือทรงเขาจะเป็นทรงนี้แต่ว่าลายผ้าเขาเยอะมากเว้ยคือใครชอบแบบสายฝอหรือว่าแบบชอบอะไรที่มันขนๆน่ารักอย่างเงี้ยร้านนี้คือมีเยอะมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ มาค่ะ เรามาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้ว อันนี้คือชุดว่ายน้ำหลังจากนี้คือชุดว่ายน้ำทั้งหมดเลยเว้ย ซึ่งที่สั่งบ่อยๆก็จะเป็น Shopee กับ shein เนาะ แล้วก็จะมี IG แบบปะปายอะไรเงี้ย แต่ว่า shein นี่ต้าจะสั่งบ่อย แต่อันนี้เอามาแค่ที่ยังไม่ได้แกะใส่มีแค่2อัน ซึ่งราคาก็ถูก แต่ว่า shein น่ะจะมีปัญหาที่ว่าจะต้องรอนานนิดนึง คืออย่างต้าโชคดีต้าประมาณ 5-6 วันก็ได้ของ แต่อย่างเพื่อนอย่างเงี้ย เหมือนจะช้าแบบประมาณ2อาทิตย์ คือถ้าสมมติใครจะสั่งไปทริปอะไรเงี้ย คือก็ต้องแบบเผื่อเวลาให้เขานิดนึงเนอะ เพราะว่าเขาส่งมาจากต่างประเทศ มาเริ่มที่ตัวแรกเป็นน้องเสือดาว มีความแบบแซ่บมาก แต่ว่า ใส่ที่คือโดนด่าออกจากบ้านไม่ได้ แม่เห็นแล้วก็แอบตกใจนิดนึง เพราะว่ามันชีเป็นแบบบิกินี่เว้ย ข้างล่างอ่ะจะแอบแบบเอวสูงนิดนึง เว้าลึกมาก <laughs> เธอว่าฉันจะรอดไหมถ้าฉันออกจากบ้านแบบนี้ อันนี้ขนาดแบบสั่งไซส์เล็กสุดคือไซส์ของเขาเป็นไซส์ S แต่คือจะเป็น S แบบฝรั่งอ่ะนึกออกปะมันก็จะมีความแบบยิ่งใหญ่ เด็กไทยแบบเราก็คือเป็นเด็กตัวจิ๋วที่ต้าซื้อมามันมีโปรก็เหลือประมาณ200 200นิดๆอะไรเงี้ยคือไม่แพง shein น่ะเสื้อผ้าไม่ได้แพงเว้ยก็เลยแบบเคยคุยกับเพื่อนว่าถ้าสมมติว่าจะไปทริปที่มันไปทะเลใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆสั่ง shein จะคุ้มมากเพราะว่ายิ่งมันมีโปรส่งฟรีใช่ไหมเราก็ชวนเพื่อนที่ไปทริปกับเราเว้ยมาหารกันแบบสมมติคนละชุดอย่างเงี้ยหรือคนละ2ชุดก็คือส่งฟรีไปแล้วไม่ต้องแบบเสียค่าส่งเลยต่อไปก็ยังเป็นน้อง shein อยู่อันนี้จะเป็นวันพีซเนาะ สีสันแบบสดใสมากน่ารักมากอันนี้คือนางจะเป็นวันพีซแบบไม่ได้โป๊มากเพราะว่ามันจะโชว์แค่ ตรงช่วงท้องแล้วก็ เว้าถามว่าเว้าลึกไหมก็คือไม่ได้ส่วนตัวคือคิดว่ามันไม่ได้ลึกมากข้างหลังก็จะเป็นแบบตะขอติดอย่างนี้ นี่จ้ะ มีความแบบสีสันสดใสมากเป็น sport girl American girl ถ้าสมมติอยากได้สปอร์ตใช่ไหมใส่หมวกที่มันเป็นเบสบอลอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าจะใส่หมวกเป็น bucket สีขาวก็เข้าเว้ยมาต่อกันที่ชุดว่ายน้ำกันอีกหนึ่งอันเนี้ยก็คือชุดที่แพงที่สุดของวันนี้เนาะราคา650 บาทชื่อร้านว่า Here Come the Summer คือน่ารักมากต้าเห็นแบบว่าเน็ตไอดอลแบบสาย น่ารักน่ารักสายเกาเขาใส่กันก็เลยแบบอยากได้บ้างเป็นแบบนี้ นี่ก็คือรับประกันว่าไม่โป๊ไม่โดนใครด่าแน่นอน อันนี้ก็คือใส่กางเกงยีนก็เหมือนใส่ชุดไปเที่ยวได้เนอะแล้วก็ข้างล่างอ่ะมันจะเป็น สีส้มๆแล้วก็ออกเป็นเอวสูงมันก็จะพรางสัดส่วนได้นี่ก็ไม่โป๊มาต่อไปร้านนี้มาจาก Shopee อีกแล้วนะคะเลยเพิ่งสั่งมาแค่2ชุดซึ่งอีกชุดนึงอ่ะใส่ไปเรียบร้อยแล้วสีเขียวกับสีน้ำตาลในชุดเดียวกันเป็นวันพีซแล้วก็มีเสื้อคลุมเป็นเสื้อเหมือนแบบเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคือใส่แล้วน่ารักมากคือตัวนั้นน่ะราคา210 บาทแล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง มีทั้งหมด3ชิ้นเขาก็จะมีให้เป็นแบบ อันนี้เป็นท่อนล่างก็คือเป็นเอวสูงอีกแล้ว สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองสัดส่วนดีอะไรอย่างเงี้ยเน้นเป็นเอวสูงน่าจะแบบเหมาะมากเพราะว่ามันจะเก็บทรงได้ดีเนอะแล้วก็ อันนี้จะเป็น ด้านบนจะเป็นบรา สีม่วงคือน่ารักมากเกาหลีสุดๆอันนี้ก็ไม่โป๊เลย น้องหมวกอีกหนึ่งใบอันนี้คือตั้งว่าใคร รู้สึกใส่แล้วแปลกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มีให้แบบเฉยๆอะนึกออกปะให้มันเป็นเซต3อันนี้ค่ะจะอยู่ที่234บาท234บาทคือได้3ชิ้นนะเว้ยคือถูกมากร้านสุดท้ายแล้วเป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันมาจาก Shopee เหมือนกันแล้วก็มาจากจีนเช่นเดียวกันนะคะ ชื่อร้านอ่านไม่ออกจริงๆอะมันสะกดว่า XIUER ถ้าสั่งเป็นชุดว่ายน้ำเป็นวันพีซทั้ง2ชิ้นเลยเนาะ ช่วงนี้อยากจะบอกว่า อินกับอะไรที่มันเป็นวันพีซเพราะว่าเราลองไปใส่ ชุดว่ายน้ำของเจ้าที่แล้วที่มันเป็นวันพีซรู้สึกว่ามันน่ารักมากคือมันไม่จำเป็นต้องแบบโป๊ก็ได้นึกออกปะมันก็ดูดีเว้ย เกาหลีสุดๆเป็นอย่างนี้ เว้าแค่ตรงท้องและเว้าข้างหลังแล้วก็ตรงนี้นิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบโป๊มากเนอะแล้วก็นี้ เราปรับขึ้นอย่างนี้ได้ใครอยากเซ็กซี่นิดนึงก็ปลดนิดนึงให้มันดูแบบพอดีพองาม ถ้าสมมติจะถ่ายรูปใช่ป่ะเนี่ยแนะนำว่าใส่เป็นสร้อยทองทองหรือว่าสร้อยมุกเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมัดผมหรือว่าทำผมแบบนี้ก็ได้ ก็จะดูแบบเหมือนเกาหลี เกาหลีขึ้นนิดนึงตัวนี้ราคาที่220บาทก็คือ ราคาน่ารักเนอะมาตัวสุดท้ายของเรา แบบนี้ คล้ายๆตัวเมื่อกี้แต่ว่าข้างหลังอ่ะเขาจะเล่น detail ที่แบบเป็นโบข้างหลังโชว์นิดๆหน่อยๆอย่างนี้ ราคาอยู่ที่197บาทแกนี่คือบ้าไปแล้วคือในไทยก็หายากเนอะแล้วก็ ดีตัวเนี้ยก็คือมีความหวานๆแต่ก็ยังมีความแบบสปอร์ตได้อยู่ใส่กับผ้าใบถ่ายรูปก็น่ารักแล้วเนอะ อย่างที่บอกว่าเรื่องชุดว่ายน้ำเนี้ยเรา ไม่เน้นในการใส่ลงน้ำแบบว่ายน้ำจริงจังใช่ไหมเราเน้นเพื่อความสวยงามถ่ายรูปซื้อแบบไม่ต้องแพงเพราะว่าเราจะเปลี่ยนบ่อยๆ จะได้แบบไม่ซ้ำเนอะขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้น่าจะนานมากๆเพราะเรารีวิวกันเยอะ ของคือแบบเยอะมากให้ดู อยู่ทางนี้ ครั้งหน้าอยากให้มา unbox อะไรอยากให้แบบรีวิวหรือว่าให้ match เสื้อผ้าหรือพาไปเที่ยวไหนอะลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ถ้าสมมติว่าทำได้เดี๋ยวจะทำให้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกัน ครั้งหน้าไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นแล้วเจอกันบ๊ายบาย